สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาหากับข้าวเย็นแล้วครับผม มาหากับข้าวเย็นอยู่ตลาดโรงเรียนบ้านหนองใหญ่นะครับ ตลาดโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ อยู่นี่ไงครับ ตลาดอยู่นี่ครับผม นี่ครับ ตลาดอยู่ข้างล่างนี่ครับ ตลาดเย็น ตลาดเย็นโรงเรียนบ้านหนองใหญ่นะครับ มาหากับข้าว ตลาด บ้านนาใหญ่ โรงเรียนบ้านนาใหญ่นะครับ มาหากับข้าวกินครับผม อยู่สุราษฎร์นี่นะครับ อยู่สุราษฎร์สุราษฎร์นี่แหละครับผม มาอยู่สุราษฎร์ครับผม เอาละครับ หาซื้อกับข้าวอยู่ตลาดนี่นะครับ อันนี้ร้านนี่นะครับ นอนนี่สองคืนแล้วครับผม นอนสุราษฎร์อีกสองคืน เราส่งของวันละเจ้าวันละเจ้า ตลาดอยู่ข้างหลังครับ ตลาด ตลาดอยู่ข้างหลัง ตลาดอยู่ข้างหลังครับ ของสดก็เยอะนะครับผม ใครแวะมาวิ่งมาวิ่งงานฝั่งนี้ก็จอดซื้อได้นะครับ อันนี้จะมุ่งหน้าไปพังงาภูเก็ตนะครับผม แต่ผมไม่ได้ไปครับผมนี่ไปกลับรถยูเทิร์นข้างหน้าครับ กลับรถเข้ารีสอร์ทข้างหน้าครับ โรงเรียนบ้านนาใหญ่นะครับ มาซื้อ มาหาซื้อกับข้าวกินตอนเย็นนะครับผมมาซื้อกับข้าวกินตอนเย็นครับ วันนี้ขี้เกียจทำกินครับซื้อแกงถุงกินดีกว่านะครับ แก๊สจะหมดครับผมแก๊สแก๊สติดรถจะหมดครับก็เลย ซื้อแกงถุงทำไม่ได้ทำครับซื้อแกงถุงเอาเลยครับ แก๊สผมไม่ได้เติมครับผมแก๊สจะหมดแล้ว ใครฝากไว้ด้วยนะครับใครดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งเลื่อนหนีเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามให้ผมเยอะๆด้วยนะครับผมมาลุ้นกันครับว่า เขาไปซื้อกับข้าวมาจะได้อะไรกินกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้เราได้อะไรกินกันครับผม มารอลุ้นรอลุ้นกันครับ ตลาดอยู่นู่นครับตลาดอยู่ข้างหลังครับผม ข้างหน้าก็นี่รีสอร์ทอยู่ข้างหน้าครับผมข้างหน้า ฝากไว้ด้วยนะครับฝาก ฝากคลิปผมไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มาคุยเรื่องไร้สาระตอนเย็นครับ มาหาซื้อกับข้าวตอนเย็นครับผม มาหาซื้อกับข้าวตอนเย็น คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผม เขาไปซื้อกับข้าวยังไม่มาเลยครับ ขอบคุณครับผม